ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแนทก็มีผลิตภัณฑ์นะคะมาแนะนำกันนะ คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะ นี่นะ Deeva นะคะสเต็มเซลล์นะคะ ผลิตภัณฑ์ Deeva สเต็มเซลล์นะคะ เป็นสเต็มเซลล์นะ พืชและผลไม้นั่นเองนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ มีส่วนผสมนะคะจาก องุ่นนะคะ แล้วก็แครนเบอรี่ เปลือกสน แอปเปิลเขียวนะคะ ก็ทับทิมนะคะ ก็สาหร่ายแคลนั่นเองนะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของคืนความอ่อนวัยนะคะ ให้แก่ผู้หญิงผู้หญิงอย่างเรานั่นเองนะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของพวกลดริ้วรอยนะคะ จุดด่างดำบนใบหน้านะ ก็พวกแบบว่ารอยตีนกาหรือรอยอะไรอย่างนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ Deeva ตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูนะคะ เซลล์เก่าที่สึกหรอนะคะ ให้กลับมาแข็งแรงนะคะ และแถมยังเป็นตัวช่วยในการต้านอนุมูลอิสระที่ดีด้วยนะ พวก สำหรับใครนะคะที่เป็นปัญหาพวกแบบหลอดเลือดนะคะ หรือพวกระบบที่มีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านสายตานะ ก็สามารถรับประทานตัวนี้ได้นะคะ พวกโลหิตจางอะไรเงี้ยหลอดเลือดก็รับประทาน Deeva ตัวนี้ได้นั่นเองนะคะ ผลิตภัณฑ์ Deeva สเต็มเซลล์นะ ข้างในก็จะเป็นซองอย่างนี้นะคะ นี่นะ มีด้วยกันทั้งหมด แถวละห้าซองนะคะ นี่นะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนั่นเองนะคะ ทั้งหมดสิบซองด้วยกันนะคะ Deeva สเต็มเซลล์นะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ รับประทานง่ายมากนะคะ โดยการที่เรา นี่นะ แกะซอง Deeva ขึ้นมานะคะ แล้วก็เทลงไปนะคะ แล้วก็อมไว้ใต้ลิ้นของเรานั่นเองนะคะ วันละหนึ่งซองทุกวันทุกวันทุกวัน เราก็จะเห็นผลเลยว่าผิวของเรานั้นขาวขึ้นใสขึ้นเนียนขึ้นนะคะ แล้วพวกรอยจุดด่างดำเนี่ยก็ค่อยจางลงหายนะคะ คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ รับประทานแบบอย่างต่อเนื่องแล้วคือแบบจะรู้เลยว่าผิวของเรานั้นขาวขึ้นใสขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ Deeva สเต็มเซลล์ตัวนี้นั่นเองนะคะ นี่นะซองก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ฝากหาซื้อผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้นะคะ เพราะเป็นผลิตภัณฑ์ ที่ควรบอกต่อกันนั่นเองนะคะ เพื่อความสาว ความสวยแล้วก็ เพื่อความอ่อนวัยของผู้หญิงอย่างพวกเรานั่นเองนะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ฝากหาซื้อกันได้นะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย